สารจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องการใช้กระแสจิตเพื่อสื่อสารกับเหล่ามนุษย์ต่างดาว ทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราเลยจุดที่ต้องมีภาษาในการสื่อสาร เราไม่จำเป็นต้องใช้คำและประโยคเพื่อถ่ายทอดความคิด ความคิดหรือความรู้สึก แต่เราสื่อสารกับผู้อื่นตลอดเวลา โดยส่งพลังงาน โดยการสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่เรารู้จักอีกฝ่าย หรือส่วนรวมจะสามารถเข้าใจเราได้ เราทราบดีว่าคุณมีคำในภาษาของคุณที่พยายามสื่อความหมายเฉพาะ และบางครั้งคุณจำเป็นต้องค้นหาคำในพจนานุกรม เพื่อทำความเข้าใจว่าผู้อื่นหมายถึงอะไร จากสิ่งที่พวกเขาพูดหรือเขียน คุณเข้าใจดีว่าปัญหาด้านการสื่อสารมีอยู่มากมายบนโลกใบนี้ และคุณรู้ด้วยว่าบางครั้งคุณจำเป็นต้องพูดสื่อสาร แต่คุณมักจะเหลือคำที่ไม่เพียงพอที่จะสื่อความหมาย ประสบการณ์ ความคิด ความรู้สึกต่อผู้อื่นหรือต่อกลุ่มบุคคล ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของคุณในการพิจารณาว่าคุณจะสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างไร โดยใช้พลังงานของคุณ โดยใช้การสั่นสะเทือน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มพิจารณาว่าตัวเองมีกระแสจิต และมีโอกาสได้รับกระแสจิตตลอดเวลา และถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำเช่นนั้น เพราะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นคือวิธีที่คุณจะสื่อสารระหว่างกันและกันกับมนุษย์ต่างดาวด้วย ดังนั้นจงยอมรับข้อจำกัดที่คุณมีในการสื่อสารด้วยคำพูดในตอนนี้ และพยายามที่จะก้าวไปไกลกว่าประสบการณ์นั้นในทุกวิธีทางที่คุณทำได้ ใช้ภาษากายและสายตารวมถึงการสัมผัสกับการเคลื่อนไหวเพื่อสื่อสารสิ่งที่คุณต้องการ และคุณจะพบว่ายังมีคนอื่นๆที่ต้องการทำเช่นเดียวกันกับคุณ และเมื่อคุณเริ่มมีส่วนร่วมในลักษณะนี้กับผู้อื่น คุณก็จะเก่งขึ้นในการได้รับจากอาณาจักรที่สูงกว่า และสิ่งมีชีวิตที่มีความถี่สูงกว่า และส่วนรวม เช่นตัวเราเอง เรากำลังถ่ายทอดมากเกินกว่าที่แดเนียลจะตีความและถ่ายทอดให้กับพวกคุณทุกคนได้ และนั่นคือเหตุผลที่พวกคุณที่ต้องการดูการนำเสนอวิดีโอของการถ่ายทอดนี้จะได้รับประโยชน์มากขึ้นจากสิ่งนี้ คุณที่มีความละเอียดอ่อนและเปิดรับเรามักจะได้รับประโยชน์มากขึ้นจากการ แพร่เชื้อเหล่านี้ และเราเพียงต้องการผลักดันคุณทุกคนให้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ผ่านการสำรวจวิธีอื่นๆ ที่คุณสามารถสื่อสารได้ว่ามันคืออะไร คุณต้องการแสดงให้คนอื่นหรือกลุ่มบุคคล เรารู้ว่าคุณทำได้ และเรารู้ว่าตอนนี้เราได้เพาะเมล็ดพันธุ์ที่จะช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้นได้ พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ โดย Boos Day